สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิม สตอรี่นะคะ พวงชมพูนะคะ เขาก็จะเลื้อย เลื้อยกับกิ่งมะขามเทศเนี่ยค่ะ เขาจะเลื้อยค่ะ ใน ในหน้าฝนนะคะ ในหน้าฝนนะคะ ก็จะเลื้อยเข้าตามสุมพุ่มไม้ค่ะ ต่ำๆ ต่ำๆนะคะ ก็เริ่มออกดอกเลยนะคะ กิ่งไม้แห้งที่เอามาสมไว้นะคะ เขาก็จะเลื้อยตามเนี้ยค่ะ เริ่ม เริ่มออกดอกในหน้าฝนนะคะ ดอกใหญ่ๆเหมือนกันนะคะเนี่ย ดอกใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ พวงชมพูเริ่มออกดอกนะคะ เป็นไปทำอาหารทำอะไรได้นะคะ ประดับกับขนม ขนมเค้กขนมอะไรแบบนี้ค่ะ เขาเอาไปทำกันได้เลยนะคะ สำหรับดอกไม้ เพราะ เพราะว่าไม่ ไม่มีเคมีนะคะ ไม่มีเคมี มะกรูดก็ตามขึ้นมาแล้วค่ะ ร่วงโรยไปแล้วนะคะ พุทธรักษาค่ะ ในยามเย็นนะคะ ฝน ฝนตกลงมาค่ะ ที่ตลาดก็ตกค่ะ ที่ทำงานนะคะ ที่ ที่ไปทำงานนะคะ ฝนก็ตกลงมา แต่ที่บ้านดูจะตกน้อยค่ะ ไปตกหนักที่อื่น ตลาดก็ตกน้อยค่ะ นี่ยามเย็นนะคะ ยามเย็น ยามเย็นบนหลังถนนสายคันคลองค่ะทุกท่าน ก็จะเงียบๆนะคะ เพราะว่าฝนตกลงมา กองกากองนะคะ ดอกไม้ที่ขึ้นริมถนนค่ะ ก็เริ่ม เริ่มออกดอกเยอะแล้วค่ะ เริ่มออกดอกเยอะแล้ว เริ่มออกดอกเยอะ ก็จะเอาป่าออกไปค่ะ ก็เหลือปากกากองอยู่ตรงนี้นะคะ มาชมดอกไม้กันนะคะ ในยามเย็นค่ะ ในยามเย็นค่ะ ไม่ต้องดูแลเขามาก บางทีก็รดน้ำ บางทีก็ไม่ได้รดน้ำนะคะ ในริม ริมถนนนะ ริมถนน ริมถนนที่ว่าเงียบๆนะคะ สายคันคลอง กูดก็เดินไปนู่นแหละ พิมก็หลบรถก่อน ฝนตกนิดเดียวเองค่ะ แต่ตลาดที่ตลาดนะคะ มืดครึ้มตลาดลพบุรีนะคะ ตลาดบนเมือง นี่ค่ะ ทางไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองมันลุยขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นคลองค่ะ ฝั่งนู้นเป็นเป็นถนนดินนะคะ น้ำก็ยังไม่มา พามาดูน้ำอีก นี่ค่ะอากาศ อากาศก็ดีเหมือนกันนะคะ อากาศยามเย็นเงียบๆสงบนะคะ เงียบสงบ เมฆก็ตั้งเค้าเหมือนกันนะคะ เมฆก็ตั้งเค้าเหมือนกันนะคะ ว่าฝนมันจะตกลงมาอีก แต่ฝนก็ทิ้งระยะห่างไปนะคะ น้องแมวไม่ตามนะแมวจะจะไม่ชอบเฉอะแฉะ มะกรูดวิ่งมาแล้วค่ะ มันจะเป็นมะม่วงเอ่อเอ่อมะขามเทศนะคะ ที่ว่าคุมอยู่เนี่ย มะละกอไปแล้วค่ะ ตุยไปแล้วค่ะ ปลูกในกระถางนะคะ ปล่อยเข้าไป ตุยซะแล้วมะละกอ ในยามเย็นนะคะ ก็จะสูงขึ้นมา เขาก็จะเลื้อยขึ้นมาสูงนะคะ พวงชมพู เดี๋ยวเขาจะออกดอกเต็มนั่นแหละค่ะเนี่ย สูงๆแบบนี้ค่ะ สูงๆแบบนี้เขาก็จะออกดอกเต็ม เขาเลื้อยขึ้นไป ทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะห้อย ห้อยลงมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะออกดอกเยอะเลย ห้อยลงมานะคะ ก็จะครึ้มๆนะคะ ครึ้มๆนะคะ ก็ฝนได้ตกไปแล้วค่ะ ฝนตกไปแล้วนะคะ ฝนตกไปแล้วอากาศก็ดีนะคะ กุหลาบหินยังไม่โรยเลยค่ะ ที่เขาจากดอกนะคะ ดอกที่ว่าเป็นใบกุหลาบหิน พี่พิมพ์ก็ขอลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ